ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะกำลังจะถึงนี้ ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มีกิจกรรมสำคัญ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าปีสำคัญก็คือเป็นปีฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเป็นวันสำคัญ วันนี้เองทางมหาวิทยาลัยจึงได้จัดกิจกรรมสำคัญใหญ่ยิ่ง นั่นก็คือ จัดการบวช nekkamma บารมี ทั้งหญิงทั้งชาย เป็นการบวชเพื่อสวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้เกิดสิริมงคล ซึ่งเป็นการบวช nekkamma เป็นการสร้างบารมีเพื่อชีวิตร่มเย็น ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งได้มีกิจกรรมสวดมนต์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ข้ามปีไปเป็นวันที่หนึ่ง ซึ่งได้จัดการบวช nekkamma ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ตั้งแต่ในช่วงบ่ายตอนเช้าก็จะ มีกิจกรรมโดยการ มารายงานตัวของผู้ที่ต้องการบวช nekkamma การบวช nekkamma ก็คือการนั่งนุ่งชุดขาวไม่ต้องโกนผม รักษาศีลแปดเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะเฉลิมฉลองปีพุทธชยันตีด้วย และเป็นการ เฉลิมฉลอง แปดสิบห้าพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ แปดสิบ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นอกจากนั้นก็ หกสิบ พรรษาก็ จะเป็นเฉลิมฉลอง ในวันเฉลิมครบรอบแปด หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่ด้วย เพราะว่าอานิสงส์ของการบวชนั้น เมื่อบวชแล้วก็ต้องมีการสวดมนต์ข้ามปี ท่านกล่าวว่าการบวชการสวดมนต์ข้ามปีหรือเป็นการสวดมนต์นั้นมีอานิสงส์ดังต่อไปนี้ ก็หนึ่งทำให้ ได้ทั้งอรรถรสและอรรถธรรม ถ้ามีการพิจารณาไปด้วยก็ทำให้จิตเราได้สงบเร็ว ทำให้จิตใจเราเป็นกุศล เหมาะกับการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ถ้าสวดออกเสียงผู้ได้ยินก็พอได้รับประโยชน์ไปด้วย ถ้าสวดจนจำเป็นประโยชน์กับผู้สวดและเป็นการคุ้มครองป้องกันภัยด้วย แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลังจะได้เป็นตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนบุตรหลานในช่วงที่ เป็นเทศกาล ปีใหม่นี้ ถ้าท่านไม่ได้กินมีกิจกรรมไปที่ใดไม่ได้ไปต่างจังหวัดที่ไหนท่านที่ต้องการที่จะ มาร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยการบวช nekkamma ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ ห้าสิบห้า ไปจนถึง วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็มาติดต่อที่ ที่มหาวิทยาลัยก็คือมาที่ หมายเลขโทรศัพท์นะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง หรือจะโหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะ ไวไซ ดอท คอม ซึ่งนอกจากนั้นก็จะมีโทรศัพท์ของท่านพระมหาวิชาญสุวิชาโน ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า หรือที่ท่านพระมหาสุภชัยปิยธรรมชโย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สอง อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เมื่อท่านต้องการที่จะบวชก็ถ้าท่านมีชุดขาวท่านก็เตรียมมาด้วย แต่ถ้าท่านไม่มีชุดขาวก็มาถึงก็มารายงานตัวก็รับชุดขาวจากทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะสำหรับการบวชนั้นก็จะมาพักอยู่ที่อาคารหอฉันอาคารมหาจุฬาบรรณาคารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากท่านสาธุชนที่ต้องการบวชเพื่อความเป็นสิริมงคลเฉลิมฉลองปีใหม่แล้ว ท่านสาธุชนที่ไม่มีเวลาพอที่จะบวชได้ก็จะมาร่วมกันสวดข้ามปี ในวันที่สามสิบเอ็ดตอนเย็นและก็ไปข้ามปีจนถึงวันวันที่หนึ่งในกลางคืนนั้นก็ท่านจะมา ร่วมฉลองกัน ในอย่างนี้ก็ได้นั่นก็คือเราจัดพิธีการสวดมนต์ข้ามปี อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตรงที่หอพระไตรปิฎก พระบรมสารีริกธาตุตรงที่หน้ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครในส่วนที่เป็นตอนเหนือก็ตามไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปทุมธานีไม่ว่าจะเป็น ญาติโยมที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอวังน้อยอำเภออำเภอพระอินทร์ เหล่านี้ถ้าท่านต้องการที่จะมาร่วมกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองร่วมกันก็ติดต่อมาทางมหาวิทยาลัย หรือไม่ท่านก็เดินทางมาเองในวันนั้นเลยคือวันที่ ถ้าต้องการที่จะมาบวช nekkamma ก็มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตั้งแต่ตอนเช้านะตอนเช้าที่สิบเก้าตอนมาถึงตอนบ่ายก็จะเริ่มพิธีบวช นะพิธีบวชในตอนเช้าก็มีกิจกรรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบก็ปฏิบัติธรรมกัน วันที่สามสิบเอ็ดก็ตอนเที่ยงกลางเที่ยงคืนก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีกัน นะรุ่งเช้าของวันที่หนึ่งเราก็จะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งข้าวสวยสำหรับพระสงฆ์ได้ฉันในวันนั้น แล้วก็เป็นการทำบุญและทานทานทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ตอนบ่ายก็จะลาศีลกันและกลับบ้านอธิษฐานจิตสร้างความสิริมงคลแก่ตนเอง เพราะนั้นขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนที่ ได้มาให้มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นวิถีไทยวิถีธรรม โดยเฉพาะในช่วงนี้ทางหน่วยราชการก็ดีหน่วยงานเอกชนก็ตามพยายามที่จะ เชิญชวนกันมาร่วม วิถีไทยวิถีธรรมในช่วงเทศกาล ปีใหม่นี้เช่นเดียวกันก็ขอเจริญพรทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมถ้าติดต่อมาก็มาที่หมายเลขหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ท่านพระมหาสุประชัย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก สอง ขอเจริญพร